สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่วันแรกของเดือนสุดท้ายในปีนี้ก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีความสุขนะครับเช่นเดียวกับข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิง NBT ของเราวันนี้เต็มไปด้วยข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงชมแล้วมีความสุขอย่างแน่นอนและอยู่กับผมอิฐปารินทร์ด้วย ส่วนข่าวแรกครับไปเริ่มกันด้วยละครเวทีที่เต็มไปด้วยเพลงเพราะสุดคลาสสิกยังคงเป็นอมตะยังคงตราตรึงอยู่ในใจของแฟนเพลงแฟนละครอย่างแน่นอนกับละครเวทีมนต์รักลูกทุ่งทองกวาว The Musical ได้ฤกษ์เปิดม่านจัดแสดงรอบสื่อมวลชนไปเมื่อค่ำนี้ก่อนแสดงให้ทุกท่านที่สนใจได้ชมกันพรุ่งนี้เป็นรอบแรกครับ
หอมเอ่ย หอมดอกกระถิน รวยระริน เคล้ากลิ่น กองฟาง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเขายานาง มองเห็นห่วงสลา ลอยพริบพริบ
สุดคลาสสิกยังคงความอมตะและกลายเป็นลายเส้นเฉพาะมาตั้งแต่ยุค 70 สำหรับบทเพลงมนต์รักลูกทุ่งที่แม้นำไปสร้างเป็นความบันเทิงหลากหลายรูปแบบทำมาแล้วหลายเวอร์ชั่นแต่ก็ยังมีเสน่ห์และดึงดูดคนดูผู้ชมอย่างเราๆทุกครั้งเช่นเดียวกับครั้งนี้ที่บทประพันธ์ถูกนำกลับมาสร้างความประทับใจอีกครั้งโดยคู่พระนางเสียงเพราะอย่างนักร้องสาวเสียงเหน่อลูกสุพรรณเปาเปาวลีและนักร้องเสียงคุณภาพพัฒกิติทัศน์แชมป์เพลงเอกซีซั่น1ในละครเวทีมนต์รักลูกทุ่งทองกวาว The Musical ครั้งแรกที่นำมาปัดฝุ่นในรูปแบบละครเพลงหลังประสบความสำเร็จเคยโด่งดังมาตลอดหลายยุคหลายสมัยตั้งแต่ยุค 70 อมตะภาพยนตร์ที่ภาพยนตร์สร้างสถิติเข้าฉายติดต่อกันนานถึง 6 เดือนเมื่อปีพ.ศ. 2513 ที่แสดงโดยพระเอกตลอดกาลมิตรชัยบัญชาและนางเอกดาวค้างฟ้าในตาสีน้ำผึ้งเพชรราชาวราชและรูปแบบละครโทรทัศน์ที่รับบทนำคล้าวและทองกวาวโดยตัวสรัญยูวงกระจ่างประกบคู่กับน้ำผึ้งณัฐริกาแต่พอมาถึงเวอร์ชั่นที่เป็นมนต์รักลูกทุ่งทองกวาว The Musical ปี 2023 ความรักและความแตกต่างจะถูกตีความใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมแต่ยังคงเรื่องราวความรักและการฝ่าฟันอุปสรรคทางฐานะครอบครัวเพื่อพิสูจน์รักแท้อย่างเข้มข้น
พ่อจ๋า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 
ไอ้ข้าว หมาก็ดี กูจะได้ตีมันเสียทั้งคู่มึง ก็ไปยืนที่อื่นสิวะ
ตลอดจนเรื่องราววุ่นๆชุลมุนอลเวงของผองเพื่อนที่คอยสร้างความฮาความสนุกสร้างเสียงหัวเราะให้คนดู
สวยอะไรขนาดนั้นโอ้แม่จอมขวัญสวยอะไรแต่ป่านนี้ สวยทั้งวันสวยทั้งเดือนสวยทั้งปีสวยสิ้นเปลืองขนาดนี้หัวใจของพี่จะทำอย่างไร
และแน่นอนเสน่ห์ของมนต์รักลูกทุ่งที่ขาดไปไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นไหนๆก็ต้องบทเพลงไพเราะสุดอมตะที่ฟังกี่ครั้งก็ชวนให้คิดถึงและอินไปกับความรักความสนุกในแบบเฉพาะหนุ่มสาวบ้านนา
หอม ดิน เคล้ากลิ่น ไอฝน ปวนระคน หอมแก้มน้องคราน คลุยเป่าแผ่วพลิ้วผ่านทิวแถวต้นตาล มนรักเพลงชาวบ้าน ลูกทุ่งแผ่วมา
คอละครเวทีทั้งหลายที่สนใจอยากไปชมไปฟังเพลงเพราะๆก็ตีตั๋วไปนั่งชมกันได้นะคะโดยจะแสดงทั้งหมด 6 รอบเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เวลาบ่ายโมงตรงเป็นรอบแรกยาวไปจนถึงวันที่ 11 ธันวาคมที่โรงละครสยามพิฆเนศศูนย์การค้าสยามสแควร์วันหาบัตรกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
ส่วนข่าวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจเมื่อเด็กไทยวัยเพียง 13 ปี น้องเควิน อัศวงศ์รัตน์ดีกรีแชมป์ขลุ่ยไทย เตรียมไปสร้างชื่อบนเวทีโลกด้วยการโชว์ความสามารถเป่าขลุ่ย อีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ด้านดนตรีไทย ในโครงการแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมที่ประเทศจีนต้นปีหน้าครับ
เป็นอีกหนึ่งเยาวชนคนเก่งที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยสำหรับน้องเควิน อัศวงศ์รัตน์ อัศรางชัยแชมป์ขลุ่ยไทยวัย 13 ปีเจ้าของรางวัลมากมายไม่ว่าจะเป็นรางวัลอาเซียน Leading Achievement Award 2022 สาขาผู้มีความเป็นเลิศด้านส่งเสริมสืบสานเผยแพร่วัฒนธรรมอาเซียนรางวัลวัฒนธรรมานุสรณ์ผู้อนุรักษ์มรดกแห่งชาติและอีกมากมายรวมถึงเป็นทูตกิตติมศักดิ์วัฒนธรรมอาเซียนปี 2022 พร้อมด้วยคุณครูเอิร์ธนรพัฒน์พาบรรจงจิตหัวหน้าโครงการทูตวัฒนธรรมจากองค์เครือข่ายศาสนาพุทธโลกที่เตรียมนำซอฟต์พาวเวอร์ไทยแลนด์ไปผงาดในวงการดนตรีระดับโลกในโครงการแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมที่แดนมังกรประเทศจีนในเดือนมกราคมปี 2567 โดยจะเป็นตัวแทนประเทศไทยนำการแสดงขลุ่ยอันเป็นเอกลักษณ์ของชาติไปโชว์ความสามารถและศักยภาพทางด้านศิลปะวัฒนธรรมไทยให้เป็นที่ประจักษ์สู่สายตาชาวโลกเพื่อสานสัมพันธ์แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างไทยจีนโดยสมาพันธ์วิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศจีนและคณะกรรมการศิลปะการแสดงสำหรับเด็กขององค์กรสหพันธ์องค์กรสังคมวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศจีนจัดขึ้นซึ่งจะเผยแพร่การแสดงทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กลางแห่งประเทศจีนหรือ CCTV เพื่อให้เยาวชนจีนเข้าใจศิลปะวัฒนธรรมไทยมากขึ้นโดยใช้ศิลปะเป็นสะพานเชื่อมและถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมของทั้งสองประเทศค่ะ
สวัสดีครับผมครูเอิร์ธนรพัฒน์พามาจงจิตแล้วก็น้องเควินอัศวงศ์รัตน์อัศรังชัยนะครับผมยังไงฝากติดตามกันในทุกๆเวทีต่อจากนี้ที่เราจะไปแข่งขันอีกเยอะเลยเนาะมากมายแล้วก็ประเทศจีนที่เราจะไปในส่วนของการเชื่อมความสัมพันธ์วัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมจีนนะครับที่ปักกิ่งจากกระทรวงวัฒนธรรมไทยและกระทรวงวัฒนธรรมจีนแล้วก็ผลงานต่างๆของเราทั้งผลงานที่เป็นเพลงที่กำลังจะทำเนาะพวกเราจะทำอย่างเต็มที่ที่สุดนะครับแล้วก็ในทุกๆโอกาสทุกๆเวทีเราจะทำให้สมกับเป็นตัวแทนของคนไทยฝากติดตามกันครับขอบคุณครับ
ใครที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ชิดธรรมชาติที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักวันนี้ มีอีกหนึ่งสถานที่มาแนะนำกันอย่างสวนนงนุชพัทยา เจ้าของแชมป์จัดสวนสวย 6 สมัยซ้อน มีข่าวดีมาฝากกันด้วย โดยคุณกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาได้ประกาศโปรโมชั่นสำหรับผู้ที่มีความสนใจที่จะเข้าชมพิพิธภัณฑ์พระพุทธคุณภายในสวนนงนุชพัทยา ลดค่าบัตรผ่านเข้าชม 50% ส่วนเด็กนักเรียนที่มาเป็นหมู่คณะและเด็กที่มากับครอบครัวเข้าชมฟรีทุกวันตลอดเดือนธันวาคมครับ ซึ่งพิพิธภัณฑ์พระพุทธคุณในสวนนงนุชพัทยา ถูกจัดสร้างขึ้นตามเจตนารมณ์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนา ให้กับเด็กเยาวชนบุคคลทั่วไป รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่รู้สึกเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา โดยได้รวบรวมพระพุทธรูป พระเครื่อง วัตถุมงคลบางชิ้นก็มีอายุหลายร้อยปีนะครับ ซึ่งก็จะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น และยังให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุด้วยนะครับ มีโปรโมชั่นสำหรับผู้สูงอายุที่เข้าชมสวนฟรีทุกวันศุกร์ และเด็กที่สูงไม่เกิน 140 เซนติเมตร และผู้พิการพร้อมผู้ติดตามเข้าชมสวนฟรีทุกวันด้วยครับ มาแล้วในช่วงนี้หนังใหม่สุดสัปดาห์ Movie Time Presented by Miss Movie พลอยปาทอง แม้ว่าสัปดาห์นี้พลอยไม่ได้อยู่กับผมที่สตูนะครับ แต่ก็ไม่พลาดที่จะคัดหนังใหม่เข้าฉายในสัปดาห์นี้ พร้อมตัวอย่างเรื่องย่อและเกร็ดความรู้ของภาพยนตร์ใหม่มาเอาใจคนรักหนังเช่นเคยครับ
คุณผู้ชมคะ Movie Time Presented by Miss Movie พอไปดองสัปดาห์นี้ จัดหนักจัดเต็มมาด้วยชุดอาชีวะเลยค่ะ เพราะว่าเราอยู่กันในงานเปิดตัวภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์กระแสแรงภาคต่อของโฟคิงอาชีวะยุค 90 นั่นเองค่ะ เรียกว่าเป็นภาพยนตร์ที่กวาดรายได้ไปกว่า 170 ล้านบาท สูงที่สุดในปี 2564 ของผู้กำกับพุทธิพงษ์นาคทอง กับบทสรุปความแค้นระหว่างสถาบันอย่างโฟคิง 2 ปิดตำนานอาชีวะยุค 90 ค่ะ
กูนี่ฝังใจมากเลยนะกับไอ้พวกเด็กช่าง
หลังโฟคิงอาชีวะยุค 90 ภาพยนตร์ที่ว่าด้วยเรื่องราวสุดโลดโผนของนักเรียนอาชีวะยุค
ว่าแต่มึงรู้จักโรเบโตคาร์ลอสป่ะ แต่มึงเลือกมาอยู่จุดนี้แล้วมึงก็ต้องยอมรับสภาพป่ะวะ
90 ของผู้กำกับสายเลือดอาชีวะพุทธพุทธิพงษ์นาคทอง ได้กระแสตอบรับที่ดีจากผู้ชมอย่างเนืองแน่น จนสามารถกวาดรายได้รวมทั่วประเทศไปกว่า 170 ล้านบาท พร้อมกวาดรางวัลภาพยนตร์มาแล้วหลายเวที ส่งให้ทางค่ายเนรมิตหนังฟิล์ม ประกาศสร้างภาคที่ 2 อย่างรวดเร็ว ซึ่งในครั้งนี้จะกลับมาสานต่อความเดือดอีกครั้งโดยเป็นเรื่องราวการประทะของสองอริต่างสถาบันกนกและบูรณพล
มึงไม่เจอแบบกูไม่รู้หรอก กูออกมาจากบ้านเมตตาได้กูว่าดีใจชิบหายแล้ว
ที่เริ่มต้นขึ้นหลังเพื่อนในกลุ่มกนกถูกดักทำร้ายจนปางตาย บางจึงเตรียมการหวังแก้แค้น แต่เรื่องราวกลับไม่เป็นอย่างที่คิด เมื่อจู่ๆยาเด็กบ้านปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับชนวนครั้งใหญ่ ที่ทำให้เหตุการณ์เลวร้าย และความจริงที่เกินจะยอมรับถูกเปิดเผย จนนำไปสู่การตัดสินใจครั้งสำคัญ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตพวกเขาไปแบบไม่มีวันลืม
กูถามมึงจริงอะ มึงเคยคิดบ้างปะวะ อนาคตมึงจะเป็นยังไงวะ
เดือดเด็ดเผ็ดมันตีแผ่สะท้อนสังคมไทยนะคะ ซึ่งนอกจากภาพยนตร์ไทยที่เข้าฉายในสัปดาห์นี้แล้วเนี่ย นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีภาพยนตร์จากต่างประเทศจ่อคิวเข้าฉายกันอีกเพียบเลยค่ะ เริ่มกันที่ภาพยนตร์แอนิเมชันจากแดนอาทิตย์อุทัยประเทศญี่ปุ่นเรื่องนี้ค่ะ Sound Euphonium Ensemble Contest หนังแอนิเมชันดราม่ามิวสิกภาพยนตร์ที่จะสร้างความตราตรึงใจแต่งแต้มหัวใจไปกับวงดุริยางค์สุดเรียบง่ายแต่แสนพิเศษ พร้อมอรรถรสของภาพแสงสี และการบรรเลงเพลงแห่งมิตรภาพและความทรงจำผ่านเรื่องราวของประธานชมรมคนใหม่ที่ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ผ่านการยอมรับจากชมรมดุริยางค์เพื่อเป็นตัวแทนของโรงเรียนไปลงแข่งเอ็นคอนแต่กลับต้องเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคที่สมาชิกต่างก่อขึ้น
特別編、響けユーフォニアムアンサンブル。
ต่อด้วยหนังโรแมนติกดราม่าเอาใจคนเหงา ที่ในเว็บหนังดัง Rotten Tomatoes ให้คะแนนมะเขือเทศสดสูงถึง 100% อย่าง Fallen Leaves โรงหนังคนเหงาเราสองคน เจ้าของรางวัล Jury Prize จากเมืองคานปีล่าสุด และชนะรางวัลหนังยอดเยี่ยมแห่งปี 2023 จากสมาคมนักวิจารณ์นานาชาติ ผลงานเรื่องล่าสุดของอากิ คาริสมากิ ผู้กำกับหนังชั้นครูชาวฟินแลนด์ ที่ได้รับการยกย่องจากนักวิจารณ์ว่าเป็นหนังรักที่หวาน เศร้าและสุดซึ้ง กับเรื่องราวของคนเหงาสองคนที่บังเอิญมาเจอกันในคืนหนึ่ง และเกิดความรู้สึกดีๆต่อกัน หรือที่เรียกว่ารักแรกพบ ก่อนที่โชคชะตาจะเล่นตลกทำให้พวกเขาต้องเดินบนเส้นทางชีวิตที่สวนทางกัน ขยับอารมณ์ไปที่ภาพยนตร์แอคชั่นระทึกขวัญภาษาฮินดี ภาษาอินเดียจากแดนภารตะอย่าง Animal ผลงานของผู้กำกับสันดีปเรดดี วังกา ที่นำแสดงโดยแรนบีคาปัว อนินคาปัว รัชมิกา มันดานา กับเรื่องราวของสองพ่อลูกที่ต้องแก้ปัญหาปมในใจ ก่อนที่ความสัมพันธ์จะถึงจุดแตกหักจนไม่อาจเยียวยาได้ ขณะที่ภาพยนตร์แอคชั่นฮ่องกงฟอร์มยักษ์ The White Storm 3 Heaven or Hell คนอันตรายล่าข้ามโลก ก็เป็นผลงานการกำกับของเฮอร์แมนเหยา นักแสดงและผู้กำกับมือทองชาวจีน ที่มีผลงานประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายในปี 2017 และได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลในงานฮ่องกงฟิล์มอวอร์ดถึง 7 รางวัล จากภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ Shockwave หรือในชื่อภาษาไทยคนคมถล่ม โดยในคนอันตรายลากข้ามโลกนี้ก็ได้ 3 นักแสดงซูเปอร์สตาร์แห่งเกาะฮ่องกง อย่างกัวฝูเชิง กูเทียนเลอร์ และหลิวชิงฮวิน มารับบทนำ กับบทสรุปของความรักและความแค้น ที่นำมาซึ่งการแตกหักของสามเพื่อนซี้ร่วมสาบานที่ไม่มีวันหวนคืน ปิดท้ายกันด้วยภาพยนตร์ thriller เอาตัวรอดพร้อมการไล่ล่าปมแค้นจากอดีตส่งท้ายปี อย่าง The March King's Daughter ล่าแค้นสันดานดิบ ที่คอหนังจะได้ลุ้นจิกเบาะจนหายใจไม่ทั่วท้อง ไปกับผลงานเรื่องล่าสุดจากผู้กำกับวิสัยทัศน์เยี่ยม นินเบอร์เกอร์ หนังที่ดัดแปลงจากนิยายแนวระทึกขวัญจิตวิทยาที่ขายดีระดับ bestseller โดยคาเรนดีออน ซึ่งก็ได้สองนักแสดงมากความสามารถจากแฟรนไชส์ชื่อดังอย่าง Star Wars เดซี่ริดลีย์และเบนเมนเดลโซน มาร่วมประชันบทบาทสาวสุดแกร่ง และอาชญากรเด่นคนแหกคุก เพื่อตามล้างแค้นสายเลือดอย่างเฮเลนาหญิงสาวที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายอยู่กับสามีและลูก แต่กลับซ่อนความลับอันดำมืดไว้ภายในว่าแท้จริงแล้วพ่อของเธอคือโคตรอาชญากรที่จับและขังแม่ของเธอไว้กลางป่าลึกนานหลายปี ซึ่งทันทีที่เธอรู้ว่าพ่ออำมหิตหนีออกจากคุกมาได้ และเป้าหมายก็คือตัวเธอและครอบครัว เธอจึงต้องยืนหยัดปกป้องครอบครัว จากชายที่ครั้งหนึ่งเธอเคยเรียกว่าพ่อ โอ้โห คุณผู้ชมคะ ได้เห็น trailer นะคะ ก็เรียกว่าทำเอาท้องไส้ปั่นป่วนไปหมดแล้วล่ะค่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง list หนังที่ต้องเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์ให้ได้เลย ส่วนภาพยนตร์เรื่อง 4 Kings นะคะ ก็ต้องมาลุ้นเรื่องรายได้กันแล้วล่ะค่ะ ว่าจะทำลายสถิติเดิมได้หรือเปล่า ส่วนตอนนี้นะคะ ช่วงหนังใหม่สุดสัปดาห์ Movie Time Presented by Miss Movie พลอยปะทองก็หมดเวลาลงแล้ว สัปดาห์หน้าจะมีภาพยนตร์เรื่องไหนมาอัปเดตกันอีกบ้าง ก็รอติดตามได้ในทุกวันศุกร์แบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมที่อยากชมรายการของเราแบบย้อนหลัง หรือพูดคุยคอมเมนต์แนะนำติชม เข้าไปที่โซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆ ทั้ง TikTok Entertain NBT 2 HD แล้วก็ที่ Facebook Fanpage ข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT นะครับ ส่วนตอนนี้เวลาก็หมดลงแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ